ถามว่าเท่ไหมเฮ้ยมันก็เท่นะครับผมนะรีบมาจวดกันแล้วกันนะฮะไม่จวดก็พลาดนะครับผมบอกเลย สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ทั้งสายเติมทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมแฟชั่นใหม่กรีกนะครับกรีกนะครับอัสดงนะครับก็เป็นชุดนักบวชของชาวกรีซนะครับผมนะกรีซนะครับเออเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับนี่เข้าไปแล้วก็จดได้เลยนะครับนี่เลยนะครับเป็น
เพจ ที เอช เพจขายรหัสเกมที่ไม่โกงไม่เกรียนผมแนะนำจากประสบการณ์ขาย ไอ ดี เกม Free Fire และรับซื้อราคาร้อนใครงบไม่ถึงก็สามารถผ่อนซื้อได้ ต้องเพจนี้เลยลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า
ทรงผมนะครับ แล้วก็เป็นผ้าคลุมนะฮะนักบวชนักบวชนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมไปว่ากันนะครับแล้วก็กิจกรรมที่ทุกคนรอคอยหรือว่าคอยรอเลยแหละนะครับบอกเลยว่ากลับมาแล้วนะครับ นะครับปิดท้ายเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ มาแค่สามวันเท่านั้นนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับผมบอกเลยว่าใครไม่จัดก็รีบจัดนะครับชุดสีทองเนาะคล้ายๆแบบว่าให้ชุด มังกรมังกรทองมังกรเงินอะไรก็ว่าไปนะครับอยากได้เซตไหนนะครับก็สามารถแลกได้เลยนะครับหรือว่าใครที่มีโทเค็นอยู่แล้วนะครับก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับอืมโคตรจะดีนะครับบอกเลยว่าเข้ามาเลยนะครับ Lucky Royal นะครับนี่เลยผมมีอยู่ เหลืออยู่สองอันนะครับเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอเอฟเฟกต์สวมใส่ ลองใส่แล้วลองเล่นดูเลยนะครับโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเอฟเฟกต์อะไรอะเพิ่งรู้นะครับเนี่ยอ๋อเอฟเฟกต์ตรงที่แบบไฟลุกหรือเปล่านะครับ นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเหรอครับอ๋อเอฟเฟกต์ตรงตัวนะครับประมาณนั้นเนาะก็ผมมีอยู่อ่าโทเค็นอยู่สองอันนะที่เหลือที่เหลือใช่ไหมสองหรือมันหนึ่งเอ้ยหนึ่งนะครับหนึ่งต้องหาเพิ่มอีกสองอันนะเพื่อจะเอาชุดสีทองใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมมีอยู่ห้าร้อยเพชรนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยผมจะได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับก็มีอยู่ห้าร้อยสิบเพชรนะครับก็สุ่มได้ประมาณ หนึ่งครั้งนะครับมา มันต้องมาแล้วแหละนะครับ มันต้องมาแล้วแหละ โชคดีหรือเปล่าไปครับ โอ้ได้ดึกครั้งนี้ด้วย ข้ามไปครับอือหือ ไม่ออกเกลือล้วนๆ เกลือล้วนๆนะครับทุกคนแนะนำให้สุ่มห้าครั้งนะครับมันจะโชคดีมากๆนะครับมาแล้วนะครับกิจกรรมเนาะผมเติมเอสแล้วมันไม่เข้านะครับทุกคนนะครับมันเช้าอยู่หรือเปล่าผมไม่ไม่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะมานะครับเออนินจานะครับสำหรับชุดบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเออหลายคนอยากได้นะครับเดี๋ยวให้เสื้อมันนี่แหละนะครับอืม ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะครับ สวยมากอ่ะผมผมยอมรับว่ามันสวยจริงนะครับผมมีอยู่ชุดเดียวนะครับผมแลกไว้อะตอนนั้นนะครับเป็นชุด ตัวนี้เลยนะครับเนาะ ก็มาแล้วก็แนะนำให้แลกนะครับทุกคนเออสีม่วงก็สวยนะเนี่ย อืมแต่ผมว่าสีทองนะครับสวยกว่านะครับถือนะครับแหลมเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอาจจะมาแลกนะครับอันอื่นๆก็ตามนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีเพชรเยอะลองสุ่มดูนะครับ เกลือ เกลืออีกแล้วนะครับแล้วก็ <coughs> โทเค็นนะครับมาให้แลกแล้วนะครับนี่เลยนะครับเขาเปลี่ยนให้เราแลกละนี่ก็มาแลกได้นะครับ แลกเลย นี่ เรียบร้อยนะครับได้ล่มมาแล้วครับบ้า แล้วก็อันนี้แลกได้กี่รอบห้ารอบมีสามรอบนะ แลกเลย แลกเลย เอาไปแจกนะครับเอาไปแจกหน้าล็อบบี้ นี่เอาเปิดทำไมล่ะครับนี่ นะครับก็เข้ามารับด้วยนะครับเพราะว่าเขาให้แลกแล้วนะครับนี่ โคตรเยอะโทเค็นผมได้โคตรเยอะให้แลกแค่นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การแลกนะครับ ท่านอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับแบบสอบถามแบบสอบถามนะครับใครยังไม่ได้ทำนะครับก็ มาทำได้นะครับนี่ แบบสอบถามเนาะ ก็ช่วยให้ระบบเกมดีขึ้นนะครับใครที่แบบว่าเฮ้ยว่างนะครับก็มาติ๊กนิดหนึ่งนะครับติ๊กให้เกมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็มีผลประโยชน์สำหรับตัวเรานะเออนะครับก็เราแต่เราเนี่ยแล้วแต่เราเนี่ยนะครับก็เลือกแบบไหนนะครับก็ แล้วแต่เราเลยนะครับนี่ มีโฆษณาที่เราชื่นชอบอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ นี่ครับนักฟุตบอลฟุตบอลที่เราชื่นชอบนะครับคล้ายๆแบบว่าเขาแบบสอบถามเนี่ยก็เขาจะเอามา X กับ Free Fire นั่นแหละนะครับก็ ตอบไปเลยนะครับชอบใครรักใครนะครับผมว่าคริสเตียโนโรนัลโดแหละผมชอบนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็ติ๊กไปนะครับอ๋อแบบสอบถามมีสองอันนะครับนี่มีนี่อันหนึ่งนะนี่เป็นความพอใจของเรานะครับก็เราเล่นเกมมาเฮ้ย รู้สึกปลื้มอย่างเงี้ยอยากอยากคอมเมนต์อยากอะไรก็มามาได้นะครับนี่เลยนะครับตามนี้เนาะก็มันจะเยอะนิดหนึ่งนะทุกคนก็ รอนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับใครที่แบบว่ายังไม่เล่นอันไหนนะครับก็ จะหมดแล้วนะครับสิ้นเดือนเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยนะครับก็เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมไอ้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับของ จี เอ็ม อ่ะเออนี่ครับ สามพัน เพชรอ่ะทุกคนนะครับแนะนำให้ ซื้อนะครับก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้กางเกงด้วยหรือเปล่าแต่เสื้อสวยมากๆนะเขาบอกอย่างนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนาะเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึงนะครับเพราะว่า หมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจกันเดียเอาไว้เออคนซื้อกันเยอะนะครับ เห็นไหมเอ L L หมดละนะครับเหลือแค่ M ละนะครับโอ้โห M จะหมดละนะครับ M เหลือกี่ตัวแหละนะครับโอ้เป็น limited edition เลยนะทุกคนได้แค่เสื้อใช่ไหมความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วนะครับความยาวหน้าอกไซส์ M นะครับ เมื่อระบุไซส์ต้องการแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับตามนี้นะครับ สามพัน เพชรนะครับเราจะได้เสื้อ ก็ตีไปประมาณก็คล้ายๆแบบ ซื้อเท่าไหร่ สามพัน เพชรก็ประมาณอ่าเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ได้เซ็ตสองชุดที่มาเนาะ ตามนั้นนะครับทุกคนนะครับใครอยากซื้อก็จัดเลยนะครับเสื้อนะครับผมใครรวยเพชรนะครับก็สนับสนุนของ จี เอ็ม ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับสายฟรีนะครับก็นิดหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับบอกเลยว่ามัน สายฟรีนะครับ เล่นได้ทุกวันเลยนะครับ สายฟรีนะครับนี่ มารับด้วยนะครับผมก็มีอันเนี้ยเยอะมากๆแล้วนะครับก็สามสิบสี่อันทุกคนก็ดูเอานะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับง่ายๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับกิจกรรมนะครับตรงร้านค้าก็เป็นชุดใหม่เนาะที่เข้ามานะครับให้เรามาซื้อมาจวดนะครับ มาจวดเลยนะครับ นี่ชุดนี้เลยนะครับโอเคนะครับ Lucky Royale นะครับสำหรับคนที่ขอเข้ามาอย่าลืมมาสุ่มกันแล้วกันนะฮะ นี่เลยชุดมังกรทอง <laughs> มังกรทองนะครับถามว่าเท่ไหมเฮ้ยมันก็เท่นะครับผมนะรีบมาจวดกันแล้วกันนะฮะไม่จวดก็พลาดนะครับผมบอกเลยนะครับรีบมาจวดเด้อนะครับไม่จวดพลาดนะครับผมเออนะครับไม่จวดพลาดนะบอกเลยนะครับ ก็สวยจริงๆแหละนะครับอืมมันก็สวยจริงๆแหละนะครับก็ตามนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบายและโชคดีครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีอันไหนยังไม่ได้เล่นก็ขอให้เล่นเล่นให้ครบนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ มาเล่นด้วยล็อกอินรายวงรายวันนะครับ ก็มาเล่นให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวชุดมงชุดใหม่มาก็รอกันนิดหนึ่งนะครับเนาะคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายและโชคดีครับ สวัสดีครับ